สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน แสงแดดยามเช้า พาชมบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ กระหล่ำดอกจ้า สวยๆกำลังออก นี่ก็จะเป็นกระหล่ำทุกคนกระหล่ำหัวใหญ่ๆเลย
ดอกไม้ เลยเอาผักอีตู่เพิ่นมาใส่ อ้าว ผักนี่เพิ่นเกิดงามเสือ
ผักอีตูหน่อยแต่
ผักอีตู่อันนั้นต่อกันนี่คือหอมลาวเฮานั่นหอมธรรมศาสตร์ลาวกับนานนั่น
อ๋อจ้ะ
อันสามนานนี่กับตัวตัวเขียวๆน่ะมันจะเป็น
แต่อันนี้เหรอ
อันนี้คล้ายๆต้นไอ้นี่อันเนี้ย
อืมบ่แม่นแดงอินโด รับแลรับแล
อืม
หอมรับแลนี่
แต่หัวมันแดงใหญ่เลยนะ
นี่นี่ หัวมันแดง มันมันคล้ายๆกัน
เมื่อเช้าที่ถอนไปอ่ะ
กับแดงอินโดแดงอินโดจีนน่ะแดงอินโด
อืม
นี่ชื่อมันว่ารับแลนี่
อืม
หอมนี่
หอมลับแล
เออหอมรับแลนี่ มันที่ต้นสั้น
ต้น ต้นใหญ่ๆกอใหญ่ๆเนี่ยหอมลับแล
เออนี่หอม หอม หอมรับแล
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าบัตรร่างกาย
ว้าวหัวนี้ใหญ่มากเลยทุกคนสวยมาก กรอบๆเป็นตะแสบนะจ้านี่สดๆใบงามๆต้นงามๆปลูกคู่กับกะหล่ำดอก
จังหน่อยเดือนพฤษภานี่ แล้วก็เกี่ยวอยู่นี่แล้วเกี่ยวมาเกี่ยว
เอาเอามาปักจำอะเนาะ
กะหล่ำดอก
ดำดำ
ใบเขาจะเหมือน
สั้นก็พอใจจ้างเดียว
ต้นกะหล่ำ
เอาไปดำ จ้างหาร้อยเหนียว
ผักกาดแก้วทุกคนผักกาดแก้วกำลังเป็นหัวเนาะจ้าผักกาด
มันก็ไปวานมันบ่ดำ เขาบ่ปลูก
หัวงามๆเนาะจ้า
เอาไปหวาน